สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ เอาพี่ตั้มแนะนำตัว
ผม <laughs> ผมตั้มจาก Auto Lift Tech นะครับ
ครับ วันนี้เราจะมารีวิวจอรุ่นใหม่ล่าสุด
โอ้โห
ของเรานะครับ โอ้เป็นจอตรงรุ่นนะครับสิบสอง
เต็มคอนโซลเลยนะครับ
นิ้ว iTouch นะครับ โมเดลสำหรับ
New
New Fortuner นะครับ
รูปรถนะครับ สวยงามนะครับ interface สวย่งามนะครับธีม
ใช ใช่ ระบบแอร์คือปรับในจอนี่เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ
แล้วผม ผมลองเบิ้ล อาร์ พี เอ็ม กับ speed ให้ดูนะฮะ
นี่ นี่ ปรับแอร์ ปรับแอร์ นี่เห็นไหมอะไรแอร์หลังนะครับเฮ้ย
เฮ้ยแอร์หลัง
แอร์หลังก็บังคับจากข้างหน้าได้
สุดยอดเลยครับ
สมบูรณ์มากนะครับคันนี้ อ่า ตรงนี้ก็โชว์นะครับ ระบบวัดรอบ กลางคืนน่ะ ลูกค้าบอกแสงแยงตาทำไงพี่ตั้ม
เราก็มีรูปโหมดพักหน้าจอนะครับ
ป้าบ
สามารถฟังเพลง
นี่
เปลี่ยน track ได้เลยโดยที่หน้าจอพักอยู่นะครับ
ใช่ แล้วนี้มันเป็นจอ Android ใช่ไหมฮะ จอ Android เราก็ต้อง
แจ้งได้
YouTube นะครับ
ใช่
นี่แอปพลิเคชันโหลดจาก Play Store ได้เลย ไวมากนะครับ ตัวนี้แรมสองจิก
Harddisk สามสิบสองจิกครับ
ใช่ แรมสองกิกฮาร์ดดิสก์สามสิบสองนะครับ แล้วก็นี่จุกจุกหน่อย
เทพสุดละ
จุกหน่อย
โอ้โหดูพี่ตูนวิ่งฮะเก้าวันละเก้าไลฟ์สดดูได้เลยนะครับผม
โอ้โหพี่ตูน พี่ตูนไลฟ์สดได้เลยนะครับ ใช่
ค่อนข้างจะโอ้โห เอชรันเข้ามานะครับ
ใช่ แล้วก็มีอะไรอีกครับ YouTube อ่า YouTube
ถูกนะครับนี่พี่ตูน
กล้องหลังเดิมล่ะพี่ตั้ม
กล้องหลังเดิมเดี๋ยวผมจะลองสาธิตเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ
นี่กล้องหลังเดิม
นี่ของเนี่ย เอ้ยเส้นเลี้ยวด้วย
มีเส้นเลี้ยว
ไอ้เส้นเลี้ยวนี่สามารถเอาออกได้นะหากบางคนไม่ชอบ
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเลย สดๆ
ได้
นี่เข้ามาที่ setting เอาไม่ใช่ไม่ใช่มา system นี่นะครับ เข้ามาที่
คิดเรื่องนั้นนะครับ
เดี๋ยวแล้วเราก็มาเลือกปิดตรง guideline นะครับ
คิดลายคิดลาย อ่าก็จะแบบนี้ละ
เห็นไหมครับก็จะเป็นกล้องถอยหลังเดิมนะครับ
โอเค
โอเค ส่วนระบบอื่นๆ ลองดูไฟล์วิดีโอนะครับ
อ่าลองเปิดเพลงแล้วหน่อยนะครับ
ดูหนังฟังเพลง
เปิดผ่านผมลองเปิดผ่าน เอ็ม เอ็กซ์ Player แล้วกันนะครับ โอเคก็ดู
โอ้
โอ้โหดูมัน
เต็ม
เต็มแล้ว
เต็มตานะพี่
คนข้างหลังสบายเลยนะครับ เสียงดีด้วยนะครับ
ลิงก์พวงมาลัยเดิม พูดง่ายๆว่าฟังก์ชันเดิมอยู่ครบ
ใช่
ล้ำขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ สามารถเข้ามาติดตั้งกันได้แล้วนะครับ สมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับจอแนวตั้ง สิบสอง นิ้วสำหรับ iTouch Fortuner วิธีการติดตั้งก็คือเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับถอดปลั๊กเสียบ
ใช่
สามารถเข้ามาติดกันได้ที่ Auto Lift Tech นะครับแล้วก็อีก
เมื่อกี้เมื่อกี้ผมลองจับเวลาดูครับหญิง ลูกค้าคันนี้ติด ตัวทีวีดิจิตอลด้วย นะครับ
อ๋อ
ก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองไม่น่าเชื่อหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นจอมี
หนึ่งชั่วโมงใช่
Silent Seal แล้วก็มีตัวทีวีดิจิตอลนะครับใช้เวลาติดตั้งเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นสำหรับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
New Fortuner คันนี้นะครับค่อนข้างจะ ตอบโจทย์จริงๆสำหรับจอ iTouch
ใช่นี่ทีวีดิจิตอล มันเหมือนทีวีบ้านเลยใช่ไหมพี่ตั้ม
ใช่อยากดูช่องไหนช่องวันโมโน
โอ้ ล้ำว่ะ
ดูได้เลย
นี่ดูทีวีลิสได้ด้วย
โอ้ยเห็นแล้วจอขนาดนี้นะครับ
นี่นะครับ สุดยอดจริงๆส่วน
ยอดเลย
อันนี้ เราเราเราสามารถเข้ามาติดตั้งได้แล้วนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาติดตั้งได้ตอนนี้มีราคาโปรอยู่นะครับ
ใช่ครับผม
หากสนใจก็เข้ามาที่ Auto Lift Tech นะครับหรืออีกร้านหนึ่ง นะครับที่ Final Fact Auto นะครับ
ใช่ครับ
สามารถเข้ามาติดตั้งกันได้นะครับหรือติดต่อทาง Final Fact Auto ก็ได้นะครับ
ได้
เจ้าเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ